หนูตื่นมาหนูหิวไหมครับ ดูดิ ดูค่ะแม่แม่จะตอบเราไหม จะตอบไหมว่าหิวไหม อ่ะบอกแม่ก่อนหิวยัง หนูหิวยัง หิวยังครับ หิว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ พบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกชายเรากำลังนอนกลางวัน เอ็นดูความตอนคืนไม่ค่อยได้นอนนะคะ เพราะว่ายุงเยอะเนาะ อย่าลืมนะคะแม่แม่ค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะคะ ให้น้องจ่อยเรานะคะ ก็จะรับวิตามินซีจากแดดด้วยเนาะครึ่งหนึ่งนะคะ พอดีพ่อเบิร์ดไม่ได้อยู่บ้านช่วงบ่ายนะคะ แม่นางก็เลยให้น้องเรียนหนังสือเนาะ กลับมายังไม่ได้ให้เลิกเรียนเลยหลับก่อนแล้ว นอนหลับ หลับปุ๋ยเลย ไม่ร้อนเหรอลูกเอ้ย ที่ร่มๆมีให้นอนนะคะ แต่น้องไม่นอนน้องเลือกนอนตรงนี้นะคะ ถ้าน้องจะหันเท้ามาทางเนี้ยแล้วหันหัวไปทางนู้นก็ได้นะคะ หรือจะหันเท้าไปทางนู้นก็ได้นะ แต่น้องเลือกที่จะให้อะไร ส่วนหลังโดนแดดนะคะ น่าจะเกี่ยวกับแมลงที่บินอยู่ด้วยแหละ แม่นางไม่รู้ว่ากล้องเห็นชัดไหมเนี่ยค่ะ จะมีแมลงตัวเล็กๆ บินวนเวียนเต็มเลยค่ะ นานๆได้นอนนะคะ สงสารลูกชายอยู่เหมือนกัน ตอนกลางคืนยุงเยอะค่ะ หลับไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่แดดจ้าเลย แดดจ้าเลยค่ะแม่แม่ค่ะ งาน้อยเล่น เล่นดินแล้วก็เล่นประตูค่ะ งาน้อยแตกหมด เขามีความพยายามนะคะในการ เล่นงาน้อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเสียงเบาไปต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าลูกชายเรานอนหลับเนาะ เห็นไหมคะแม่ๆคะ งาน้อยแตกหมด เหนื่อยครับผม อยากให้นอนกลางวันอย่างนี้ทุกวันนะคะ ขนาดพี่บัว อายุเยอะกว่าน้องนะคะ พี่บัวเขาก็ยังนอนกลางวันเนาะ อืม แม่นาง ไปรับพี่ๆจากโรงเรียนเห็นพี่บัวนอนกลางวันก็ยังอิจฉาเลย เพราะว่าลูกชายเราไม่ค่อยนอนกลางวัน เนี่ยเพิ่งมาเห็นนอนกลางวันหลังจากที่ น่าจะเป็นอาทิตย์นะคะ ที่ที่ไม่เห็นลูกชายเรานอนกลางวันเนาะ เนี่ยเขาก็จะให้ส่วนเนี้ย โดนแดด คือธรรมดาค่ะช้างเนาะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ ถ้าไม่ได้นอนกลางคืนเนี่ย ก็ ส่วนมากเขาก็จะเขาเรียกเขาจะผอมเนาะ เขาจะลงตัวนะคะ อย่างจ่อยเนี่ยไม่ได้นอนกลางคืน กลางคืนนี่จะยืนหลับนะคะ เนี่ยช่วงเนี้ยก็จะขึ้นอีกละ ทั้งๆที่แบบว่ากล้วยอ้อย หญ้านี่คือไม่ขาด แต่ก็ อะไรนะก็ยังแบบลงตัวนะคะ เพราะว่าไม่ได้นอน ไหนจะยุงเยอะ ไหนจะอ่า ฝนตกนะคะ น้องก็จะไม่ค่อยได้นอนสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะได้เห็น ร่องรอยความดื้อนะคะ ในการเล่นโซ่ เยอะมาก เดี๋ยวแม่นางให้ดูนะ เนี่ย ร่องรอยความดื้อในการเล่นโซ่ เนื่องจากว่าโซ่ตัวโซ่มันจะมีเขาเรียกอะไรอ่า ตัวบิดนะคะ เนี่ยตัวบิดที่เป็นแบบเนี้ย และทีเนี้ย อ่า ด้วยความใหม่มันก็จะคม อันนี้คือเก่าแล้วนะแม่แม่ มันก็จะไม่คมละ ความคมมันก็หายหมดละ ส่วนอันเนี้ยที่อยู่ในน้องก็คือมันยังใหม่แล้วมันก็คม พอน้องพาดตัวฝั่งเนี้ยมันก็บาด พอฟาดฝั่งนู้นก็บาด ถ้าพาดข้างหน้า ข้างหน้าก็บาด ด้วยความที่ซนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ข้างในนี้ก็ยังมีแผลเลย ความดื้อไม่ปราณีใครจริงๆ ลูกชายแม่นาง ส่วนหางนะคะ หางนี่เล่นไม่เหลือแล้ว ตีเสามั่ง ตีดินมั่งนะคะ หายหมด หายหมดค่ะ นานๆจะอะไร จะเจอ อ้าว ตื่นแล้วค่ะแม่ๆค่ะ ตื่นแล้ว โอ้ดูตาหน้าตางัวเงียงัวเงีย โอ้ย หน้าตางัวเงียมากเลยครับผม นอนอีกไหมลูก นอนอีกไหมครับ นอนอีกไหมลูก นอนอีกไหมลูก ดูค่ะ หน้าผากมีแต่รอยเล่นโซ่เต็มเลย มีแต่รอยเล่นโซ่เยอะแยะเลยนะคะ ดูสิ โอ้โห งานน้อยๆ แตกแล้ว หนูไป ตรงไหนมั่งนี่ แตกหมดเลย โอ้โห เล่นจริงเล่นจังนะคะ ลูกชายแม่นาง ตื่นแล้วครับ ผมตื่นแล้วครับแม่แม่ครับ งีบเล็กๆน้อยๆนะคะ พอเป็นกระใส <laughs> เออ สงสารจังเลย ด้วยความที่หูแนบพื้นเนาะแม่ๆเนาะ เสียงรถเสียงอะไรมาเงี้ย พอได้ยินเขารถเขาวิ่งอะไรเงี้ย ก็ตื่น เวลาแม่นางเดินแม่นางต้องค่อยๆย่องนะคะ เขาก็จะรู้ น้อยกราบ เป็นไงลูก อืม น้อยกราบ หนูตื่นยังครับ นอนอีกไหมลูก อืม หน่อยน้อยของแม่ อ๋อ ดู ตื่นมาก็มาโยก โอ้ย คุณชายของแม่ ขั้นเขียว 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 เก็บหน่อยๆนี่ น้อยกับ น้อยกับ ดูค่ะ โยกกันโอ้ย ไหนหนูงานน้อย งานน้อยๆแตกหมดแล้วนี่ หนูทำอะไรงานน้อยนี่ หนูก็เล่นเลย เล่นเล่นเล่นจนเป็นรอยหมดแล้วนี่ หิวไหมลูก หิวไหมครับ น้อยหิวไหม หิวไหมครับ ตื่นมาหิวไหมครับ หืม หิวไหมครับ หนูตื่นมาหนูหิวไหมครับ ดูดิ ดูค่ะแม่แม่จะตอบเราไหม <laughs> จะตอบไหมว่าหิวไหม อ่ะบอกแม่ก่อนหิวยัง หนูหิวยัง หิวยังครับ หิว โอ้ย เดี๋ยวเอา ยามาให้ลูกชายค่ะ อายาย กินแบบ อะไร งวงเงียงวงเงีย <laughs> เอ้ย วันนี้เดี๋ยวพาเที่ยวครับผม จะไปเลาะไหนดีนะ เดี๋ยวพาเที่ยว เออ เดี๋ยวพาไปเที่ยวครับ เดี๋ยวพาไปเลาะนะครับ ก็ยังซึมซึม เออ งัวเงียงัวเงียค่ะ คนเพิ่งตื่น แต่ตื่นปุ๊บนี่คือต้องได้กินนะคะ เออ เพราะว่าผมบอกว่าผม ผมหิวแล้ว ผมบอกว่าผมหิวแล้วครับ อืม โอเคค่ะ ให้น้องได้พักผ่อนเนาะแม่ๆเนาะ อืม ให้ลูกชายเราก็ได้กินยานะคะ เดี๋ยวผ่อนคลายเดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวนะคะ ก็ยังไงแม่นางฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยละกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องบุญหลายจ่อยกับคุณแม่จันทิพย์เราด้วยละกันนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ